การสู้ของยูเครนนั้นสู้ไปยิ่งสู้ยิ่งเสียผู้นำของรัสเซียนั้นประกาศชัดนะครับว่าในปีนี้สงครามนั้นจะจบลงด้วยชัยชนะของฝั่งรัสเซีย ฝั่งของยูเครนเองก็ยังคงที่จะเดินหน้าในการตอบโต้รัสเซียอย่างต่อเนื่องแต่การตอบโต้ของยูเครนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับเป็นการตอบโต้ภายใต้สถานการณ์ที่เรียกว่ามีขีดจำกัดจำกัดที่ว่านั้นหนึ่งจำกัดเรื่องของกำลังพลสองจำกัดเรื่องของงบประมาณและสามจำกัดเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆซึ่งมีไม่เพียงพอนะครับหรือว่ามีน้อยกว่าปกติ สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปนะครับว่าเข้าสู่ปีที่สามแต่ว่าโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นยังคงประกาศกร้าวนะครับว่าพวกเขาจะต้องนำชัยชนะมาให้กับชาวยูเครนได้ล่าสุดนั้นโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นยังคงที่จะร้องขอเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์และก็การสนับสนุนทางด้านการเงินให้กับทางด้านยูเครนเพื่อที่จะเป็นสรรพกำลังสนับสนุนให้ทหารหรือว่ากองทัพของยูเครนนั้นสามารถที่จะสู้รบกับกองทัพรัสเซียได้หรือว่าสามารถที่จะรับมือกับการจู่โจมของรัสเซียได้โดยเฉพาะทางด้านโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นออกมาบอกนะครับว่าวันนี้สิ่งที่เขาต้องการก็คือกระสุนปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรที่ทางด้านสหภาพยุโรปและก็นาโต้นั้นรับปากรับคำว่าจะจัดหาจัดส่งให้กับทางด้านยูเครนซึ่งก็บอกนะครับว่าจะมีการจัดหาจัดส่งให้ภายในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จำนวนหนึ่งล้านนัดแต่จนถึงเวลานี้ส่งได้เพียงแค่ สามแสน นัดตรงนี้เองกลายเป็นประเด็นปัญหาทางด้านฝั่งของยุโรปเองนั้นก็ออกมายอมรับนะครับว่าเวลานี้ปัญหาใหญ่ที่ไม่สามารถจัดส่งกระสุนปืนใหญ่ให้กับยูเครนได้ทันตามที่รับปากรับคำกันเอาไว้นั้นเนี่ยเหตุเนื่องจากว่าพวกเขานั้นขาด ดินปืนนะครับในการที่จะนำมาผลิตเป็นกระสุนปืนใหญ่ดินปืนซึ่งเป็นสารสำคัญในการที่จะมาประกอบเป็นกระสุนปืนใหญ่นั้นจะต้องสั่งซื้อจากจีนและตอนนี้สหภาพยุโรปกับจีนนั้นเองก็เริ่มที่จะมีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจระหว่างกันก็ทำให้การจัดหาจัดซื้อนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากตรงนี้กำลังเป็นปัญหาใหญ่ของสหภาพยุโรปเองและเป็นปัญหาของยูเครนด้วยยูเครนนั้นยังมีการร้องขอนะครับเรื่องของระบบป้องกันภัยทางอากาศเนื่องจากว่าถูกทางด้านรัสเซียนั้นโจมตีทางอากาศโดยการใช้ขีปนาวุธรวมถึงในส่วนของโดรนเนี่ยโจมตีเข้าไปยังเมืองต่างๆอย่างต่อเนื่องการสู้ของยูเครนนั้นเป็นการตอบโต้นะครับด้วยการใช้โดรนบ้างใช้ขีปนาวุธบ้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะใช้เป็นฝูงโดรนในการตอบโต้การประกาศสู้ต่อเนื่องของทางด้านโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นปรากฏว่าการสู้ของพวกเขากลับเป็นว่าต้องเสียเมืองเพิ่มเติมให้กับทางด้านรัสเซียอีกครั้งหนึ่งล่าสุดครับมีการออกมายอมรับนะครับว่าทางด้านฝั่งของยูเครนนั้นได้สูญเสียเมืองสำคัญที่อยู่ใกล้กับทางด้านฝั่งของอัฟดิฟกาซึ่งอัฟดิฟกานั้นเนี่ยเคยสูญเสียให้กับทางด้านฝั่งของรัสเซียไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าล่าสุดครับตามแผนที่ที่คุณผู้ชมเห็นนั้นเนี่ยลาสตอสเคอร์นีนะครับเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่เพิ่งจะสูญเสียให้กับทางด้านกองทัพรัสเซียกันไปนะครับและเป็นพื้นที่ล่าสุดหลังจากที่ทางด้าน ฝั่งของยูเครนนั้นเปลี่ยนตัวผู้บัญชาการทหารสูงสุดไปเนี่ยคุณผู้ชมครับตอนนี้เสียเมืองให้กับทางด้านรัสเซียไปแล้วเนี่ยถึงสามเมืองด้วยกันมีการประมาณการนะครับว่าหลังจากนี้รัสเซียนั้นจะเดินหน้าในการที่จะบุกพื้นที่ต่างๆใกล้กับอัฟดิฟกาเนี่ยครับคุณผู้ชมนี่พื้นที่นะครับที่อยู่ใกล้กับอัฟดิฟกาหลายเมืองที่เป็นเขตที่คุณผู้ชมเห็นเป็นรอยประนั้นเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสสูญเสียให้กับทางด้านฝั่งของกองทัพรัสเซียนะครับและเมืองใหญ่ที่หลายฝ่ายนั้นกำลังหวั่นวิตกกังวลว่าจะสูญเสียให้กับกองทัพของรัสเซียนั่นก็คือชาริฟยานะครับซึ่งก็มีโอกาสที่จะสูญเสียเนี่ยครับให้กับทางด้านรัสเซียมากเหลือเกินเพราะตอนนี้การกระจายกำลังทหารของรัสเซียเข้าไปยังเมืองต่างๆของยูเครนในภาคตะวันออกนั้นเนี่ยครับเรียกว่าเต็มที่เต็มสรรพกำลังกองทัพของยูเครนนั้นออกมายอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยแม้ว่าพวกเขาเองสามารถที่จะสังหารนักรบของรัสเซียได้หรือว่าทหารของรัสเซียได้วันหนึ่งเนี่ยครับ ห้าสิบหกสิบ คนก็ตามแต่วันรุ่งขึ้นนั้นปรากฏว่ารัสเซียจะมีทหารใหม่นั้นเข้ามาทดแทนกำลังที่สูญเสียไปแบบทันทีทันใดดังนั้นเรื่องนี้ก็เป็นที่แปลกใจของฝั่งของยูเครนเหมือนกันนะครับว่ารัสเซียนั้นมีกำลังทหารมากมายเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรนะครับจากการสูญเสียพื้นที่ต่างๆตรงนี้เองนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนว่าการสู้รบในหลายพื้นที่นั้นก็รุนแรงมากยิ่งขึ้น ฝั่งของทางด้าน ยูเครนเองก็มีการตอบโต้รัสเซียแล้วล่าสุดนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับปรากฏว่า ยูเครนมีการปล่อยฝูงโดรนเนี่ยจำนวนหนึ่งเนี่ยครับเข้าไปที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กเพื่อที่จะดำเนินการในการทำลายอาคารบ้านเรือนและที่สำคัญก็คือจะไปทำลายเนี่ยครับโรงกลั่นน้ำมันโรงส่งน้ำมันเป็นการเอาคืนเขาบอกว่าที่ผ่านมานั้นรัสเซียมักจะโจมตีแหล่งพลังงานของทางด้านยูเครนดังนั้นยูเครนต้องการที่จะเอาคืนผมจะให้ไปดูบางช่วงบางตอนนะครับที่ฝั่งของยูเครนนั้นส่งโดรนเข้าไปพยายามโจมตีเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กของรัสเซียครับ
Я так понимаю, что, наверное, целью была электростанция, которая здесь.
Ну,
Ну, зачем стрелять по дому?
если бы была ракета, она бы не попала четко вот так вот в дом.
А это дрон был, был звук дрона.
Дрон?
Да. Я стоял, обувался в этот момент.
Я не знаю. Да?
Я даже пригнулся как.
А, то есть что-то летело. А, нифига.
Да.
Ой, разжигается костер, разжигается.
Ну тогда ладно.
Охуеть. Извините за русский мат.
Надо всем выходить из дома, там, я надеюсь, приехать.
นั่นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับสร้างความเสียหายให้กับทางด้านอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยพอสมควรนะครับแม้ว่าโดรนส่วนหนึ่งนั้นอาจจะถูกสกัดได้จากระบบป้องกันภัยก็ตามแต่ปัญหาก็คือว่าเศษซากของโดรนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับมันได้ลงร่วงลงมาแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับอาคารบ้านเรือนก็มีคนที่ได้รับบาดเจ็บกันไปบ้างนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับในคืนวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับรัสเซียก็เอาคืนทุกครั้งที่รัสเซียนั้นถูกโจมตีลึกเข้าไปในแผ่นดินของพวกเขาเนี่ยครับจากฝั่งยูเครน ในเวลาถัดมารัสเซียก็มักจะเอาคืนรัสเซียนั้นได้มีการส่งขีปนาวุธนะครับพร้อมกับโดรนอีกจำนวนหนึ่งนั้นเข้าโจมตีพื้นที่ของโอเดซาสามารถที่จะทำลายพื้นที่เนี่ยครับโดยเฉพาะอพาร์ตเมนต์และก็อาคารต่างๆเนี่ยมากกว่าสิบแปดหลังและมีผู้คนที่ได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวมีคนเสียชีวิตไปทั้งหมดเนี่ยครับคุณผู้ชมสิบสองคนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งจะให้คุณผู้ชมนั้นไปดูภาพบรรยากาศนะครับความโกลาหลที่เกิดขึ้นในโอเดซ่าหลังจากที่มีโดรนจำนวนหนึ่งนั้นพุ่งเป้าเข้าทำลายพื้นที่อาคารบ้านเรือนต่างๆครับ คุณผู้ชมครับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทางด้านโอเดสซานั้นเนี่ยมากมายเลยทีเดียวเซเลนสกี้นั้นก็ออกมาร้องขอนะครับว่านี่ไม่ควรที่จะปล่อยให้ผู้ที่ก่ออาชญากรรมสงครามอย่างวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเนี่ยสามารถที่จะอยู่อย่างลอยนวลได้อีกต่อไปเพราะบอกว่านี่เป็นการมุ่งโจมตีไปอย่างพื้นที่ของพลเรือนนะครับแต่ว่าทางการของรัสเซียก็ออกมาปฏิเสธว่าพวกเขาไม่เคยมุ่งโจมตีพื้นที่ของพลเรือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับที่ทำให้อาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยจำนวนมากนั้นเสียหายเกิดจากการสกัดโดรนแล้วก็สกัดขีปนาวุธของกองทัพยูเครนเองแล้วก็ทำให้โดรนขีปนาวุธเหล่านั้นตกลงมาใส่อาคารบ้านเรือนจนเกิดพังถล่มพังทลายกันลงมาแล้วก็เกิดไฟไหม้นี่เป็นคำชี้แจงจากฝั่งกระทรวงกลาโหมของรัสเซียนะครับหลังจากนั้นครับคุณผู้ชมครับวันที่สี่ยูเครนก็ไม่หยุดนิ่งนะครับพยายามที่จะหาทางการตอบโต้ครั้งนี้ปรากฏว่ายูเครนนั้นก็ได้ปล่อยโดรนเนี่ยครับเกือบห้าสิบลำด้วยกันเข้าไปยังพื้นที่ไครเมียซึ่งเป็นพื้นที่ยึดครองของรัสเซียมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยครับเพื่อที่จะทำลายเป้าหมายในส่วนของไครเมียซึ่งฝั่งของรัสเซียเองนั้นก็ต้องพยายามที่จะสกัดโดรนเหล่านั้นเช่นเดียวกันไปดูบรรยากาศความโกลาหลที่เกิดขึ้นในไครเมียหลังจากที่ถูกฝูงโดรนเนี่ยจำนวนเกือบห้าสิบลำนั้นมุ่งเป้าเข้าโจมตีครับ
Ты снимаешь? Да. Охренеть. Ой, жарко сюда. Вот зря мы сюда пошли, там осколки, блин, летят. Поэтому говорю, голову. Нифига себе. Тихо, ты чё?
Сказали, что ровно в семь десять услышали гул, после чего раздался взрыв, они увидели.
ก็จะเห็นว่าการตอบโต้ของยูเครนต่อรัสเซียนั้นก็ดูเหมือนว่าจะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับเรียกว่าวันนี้ตาต่อตาฟันต่อฟันตามที่วโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นประกาศนะครับว่าพวกเขาต้องการที่จะมีชัยชนะเหนือรัสเซียให้ได้นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับทางด้านฝั่งของยูเครนนั้นออกมายอมรับนะครับว่าพวกเขาได้มีการลงมือในการระเบิดเส้นทางรถไฟนะครับจากแคว้นเนี่ยนะครับ ในส่วนของแคว้นแคว้นหนึ่งนะครับที่เป็นการขนส่งนะครับทางรถไฟเข้ามาสู่พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ต่อเนื่องกับทางด้านฝั่งของยูเครนนะครับคือแคว้นซามาราซึ่งทางรถไฟเส้นนี้เขาบอกว่าเป็นทางรถไฟที่มีการขนส่งยุทธภัณฑ์ต่างๆเนี่ยครับจากฝั่งของรัสเซียเข้ามายังฝั่งของยูเครนเพื่อให้กองกำลังทหารของรัสเซียนั้นมีอาวุธยุทโธปกรณ์ใช้อย่างเพียงพอปรากฏว่าทางรถไฟเส้นนี้เนี่ยครับถูกระเบิดนั้นเนี่ยไปอัดเข้ากับคอสะพานนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับเส้นทางรถไฟยูเครนออกมายอมรับว่าพวกเขาเนี่ยพุ่งเป้าในการจัดการกับเส้นทางรถไฟสายนี้เพื่อต้องการไม่ให้รัสเซียนั้นเนี่ยสามารถส่งกำลังบำรุงผ่านเส้นทางรถไฟเส้นนี้ได้อีกซึ่งทางการของรถไฟรัสเซียเองนั้นก็ออกมาบอกนะครับว่าจะต้องมีการหยุดเพื่อซ่อมบำรุงเส้นทางรถไฟสายนี้แม้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นจะไม่มีผู้เสียชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บแต่ว่ามันจะทำให้การลำเลียงพลการการลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนั้นเข้าสู่ยูเครนก็ทำได้ยากมากยิ่งขึ้นหรือว่าล่าช้าลงนั่นเองนะครับนอกจากนั้นแล้วฝั่งของยูเครนเองยังได้มีปฏิบัติการอีกหนึ่งปฏิบัติการในสัปดาห์นี้คือการส่งโดรนทะเลนะครับ เป็นการส่งโดรนทะเลนั้นเข้าโจมตีเรือรบเรือพิฆาตโคตอฟของฝั่งรัสเซียในพื้นที่ทะเลดำนะครับซึ่งเรือพิฆาตลำนี้กำลังลาดตระเวนอยู่ในทะเลดำปรากฏว่าก็มีโดรนลำหนึ่งนั้นพุ่งเข้าใส่นะครับแล้วก็ทำลายเรือลำดังกล่าวเรือค่อยๆจมลงสู่ท้องทะเลนะครับแล้วก็บอกว่าในเรือลำนี้มีลูกเรือทั้งหมดหกสิบคนด้วยกันก็ยังไม่ทราบชะตากรรมนะครับว่าเรือลำดังกล่าวนั้นเนี่ยนะลูกเรือทั้งหมดนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนั่นเป็นการตอบโต้ของฝั่งยูเครนต่อรัสเซียนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าในสัปดาห์นี้เช่นเดียวกันนั้นฝั่งสื่อมวลชนของรัสเซียได้มีการไปปล่อยคลิปเสียงเนี่ยจำนวนเวลาสามสิบแปดนาทีคลิปเสียงดังกล่าวนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับเป็นการสนทนากันระหว่างทางด้านเจ้าหน้าที่กองทัพอากาศของเยอรมนีกับทางด้านเจ้าหน้าที่ของฝั่งยูเครนครับมีการพูดคุยเจรจากันเนี่ยครับในเรื่องของการที่จะวางแผนการตอบโต้รัสเซียในคลิปเสียงนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับนี่เป็นคลิปเสียงที่มีการเผยแพร่กันออกมาก็บอกว่าฝั่งของเยอรมนีนั้นช่วยยูเครนวางแผนในการที่จะให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธทอรัสนะครับ ใช้โจมตีสะพานเคิร์สสะพานที่ข้ามระหว่างไครเมียกับรัสเซียแผ่นดินใหญ่คลิปเสียงนี้ถูกปล่อยกันออกมาก็ปรากฏว่าสื่อมวลชนในต่างประเทศรวมถึงในเยอรมนีในรัสเซียนั้นก็ตีข่าวกันใหญ่นะครับว่าเอ๊ะข่าวกรองด้านความมั่นคงของเยอรมนีนั้นผิดพลาดประการใดทำไมถึงให้รัสเซียสามารถเจาะข้อมูลเอาข้อมูลการสนทนาเหล่านี้ออกมาได้โอลาฟโชเองนั้นเนี่ยครับก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการสืบสวนเรื่องนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในขณะที่บริส พิสโตริอูสเองนั้นออกมาบอกนะครับว่าคลิปเสียงที่หลุดกันออกมานั้นเนี่ยเป็นความตั้งใจของรัสเซียในการที่จะบ่อนทำลายความมั่นคงของเยอรมนีเป็นสงครามข่าวสารของรัสเซียแต่ไม่ได้ออกมายอมรับโดยตรงนะครับว่าคลิปเสียงนั้นมันเป็นของจริงหรือไม่แต่สื่อมวลชนในเยอรมนีนั้นบอกว่าคลิปเสียงนี้เป็นของจริงครับ ที่บอกว่าเป็นของจริงเพราะว่าวันดังกล่าวนั้นการสนทนาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นการพูดคุยกันเจ้าหน้าที่ระดับสูงเยอรมนีกับทางด้านยูเครนและมีการใช้แอปพลิเคชันในการพูดคุยออนไลน์นั่นก็คือ เว็บ X นะครับซึ่งเป็นการ ประชุมออนไลน์และเว็บนี้ไม่ได้ถูกเข้ารหัสด้านความมั่นคงก็เลยทำให้คลิปเสียงนั้นหลุดรอดกันออกไปหน่วยข่าวต่างๆนั้นบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยน่าจะมีคลิปเสียงอีกจำนวนมากที่ฝั่งรัสเซียนั้นจะปล่อยออกมาให้เห็นว่าตะวันตกเองนั้นมุ่งที่จะทำลายเรื่องของรัสเซียนะครับในขณะที่ทางด้านโอลาฟโชนั้นออกมาบอกนะครับว่าขีปนาวุธทอรัสนั้นเนี่ยเยอรมนีไม่มีนโยบายในการจัดส่งให้กับทางด้านฝั่งของยูเครนแม้ยูเครนนั้นขอหลายรอบนะครับที่ผ่านมานั้นยูเครนเนี่ยได้รับขีปนาวุธ Storm Shadow จากทางด้านอังกฤษแล้วก็ได้รับสกันนะครับจากฝั่งฝรั่งเศสซึ่งสองชนิดนี้เนี่ยครับพิสัยทำการสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรแต่ว่าในส่วนของ ทอรัสนั้นเนี่ยพิสัยทำการห้าร้อยกิโลเมตรถ้าเราพูดถึงเรื่องของการทำลายสะพานที่ข้ามระหว่างรัสเซียกับทางไครเมียนั้นเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วสองครั้งครับคุณผู้ชมครับครั้งแรกนั้นเนี่ยเป็นการใช้ truck bomb หรือว่ารถบรรทุกเนี่ยครับเข้าไปโจมตีนี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดการทำลายณตอนนั้นนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูภาพนะฮะนี่คือครั้งแรกก็เกิดรถบรรทุกสร้างความเสียหายให้กับทางด้านสะพานมากพอสมควรนะครับครั้งที่สองครับคุณผู้ชมครับครั้งที่สองนั้นเนี่ยเกิดการระเบิดขึ้นบนสะพานเช่นเดียวกันครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยความเสียหายน้อยลงและก็มีการวิเคราะห์ว่าระเบิดที่ใช้นั้นเนี่ยเป็นเจ้า Storm Shadow ที่ได้รับจากอังกฤษนะครับก็จะเห็นว่าสะพานนั้นเป็นรูโบระเบิดนั้นตกลงไปล่างสะพานนะครับมีความเสียหายเกิดขึ้นและทั้งหมดนั้นเนี่ยก็ถูกซ่อมแซมกลับมาใช้เหมือนเดิมแต่ว่าล่าสุดนั้นก็บอกว่ามีแผนการจากเยอรมนีกับยูเครนนั้นต้องการที่จะตัดสะพานเส้นนี้อีกถามว่าทำไมต้องตัดสะพานเส้นนี้นะครับเพราะนี่เป็นการส่งกำลังบำรุงนะครับจากฝั่งของรัสเซียเข้าสู่แหลมไครเมียเช่นเดียวกันถ้าตัดสะพานเส้นนี้ได้การส่งกำลังบำรุงนั้นก็จะทำได้ยากยิ่งขึ้นนะครับนั่นเป็นเป้าหมายเรื่องนี้เนี่ยไม่จบแค่นี้ครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าล่าสุดนั้นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นฝั่งของทางด้านเอ็มมานูเอลมาครงเป็นผู้นำของฝรั่งเศสนะ ครับเป็นประธานาธิบดีของฝรั่งเศสนั้นได้ออกมาบอกในที่ประชุมของสหภาพยุโรปด้านความมั่นคงที่คุยกันนะครับเป็นการเฉพาะ
Nous avons entendu
ที่กรุงปารีส
Nous avons la conviction en effet que la défaite de la Russie est indispensable à la sécurité et la stabilité.
เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา เอ็มมานูเอลมาครงนั้นเนี่ย บอกแบบนี้ครับบอ กว่าวันนี้ สหภาพ ยุโรปนั้นเนี่ย
Jamais, jamais aujourd'hui étaient les mêmes qui disaient jamais, jamais des tanks,
ไม่ คิดที่จะหวัง พึ่งแต่สหรัฐอเมริกา สภาพสหภาพ
jamais, jamais des avions, jamais, jamais des missiles de longue portée,
ยุโรปนั้นต้องทำบาง สิ่งบางอย่างเพื่อที่จะทำให้
jamais, jamais ceci il y a deux ans.
ยูเครนนั้นเนี่ยมีชัยชนะ เหนือรัสเซีย
Je vous rappelle qu'il y a deux ans,
และไม่สามารถที่จะทำให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นประกาศชัยชนะได้อีกต่อไป
de cette table,
สิ่งที่เขาบอกว่ามันไม่ควรที่จะตัดออกไปนั่นก็คือการใช้กำลังทหารของนาโต้เข้าไปช่วยยูเครนรบครับพอพูดออกมาแบบนี้เนี่ยหลายฝ่ายก็มองเลยว่าสงครามมันจะลุกลามบานปลายแต่ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาเองอังกฤษเองเยอรมนีเองนั้นออกมาปฏิเสธมีเพียงเอสโตเนียกับลิทัวเนียเท่านั้นที่สนับสนุนความคิดเห็นของทางด้านเอ็มมานูเอลมาครงทีนี้เนี่ยครับพอมาครงพูดแบบนี้ ก็ นักข่าวไปถามฝั่งรัสเซียรัสเซียเองนะครับไม่ว่าทางด้านดมิตรีเปสคอฟดมิตรีเมดเวเดฟรวมถึงประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าปูตินเองนะฮะรัสเซียเองเรามีอาวุธที่จะสามารถทำลายถึงฝรั่งเศสได้เรามีอาวุธมีศักยภาพในการที่จะตอบโต้และสิ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้นทางด้านดมิตรีเมดเวเดฟบอกว่าทางด้านฝั่งเยอรมนีเองฝรั่งเศสเองนั้นต้องการสงครามหรือว่าต้องการทำสงครามกับรัสเซียนอกจากนั้นนะครับมีการพูดถึงว่าเวลานี้ถ้าฝรั่งเศสส่งทหารเข้าไปช่วยยูเครนรบนั่นก็คือโลกกำลังผลักดันให้เรากำลังเข้าสู่ปากเหวของสงครามนิวเคลียร์นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับว่าสถานการณ์ที่กำลัง รุนแรงมากยิ่งขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นมันจะนำพาไปสู่สงครามขนาดใหญ่หรือไม่ซึ่งหลายฝ่ายนั้นก็วิตกกังวลนะครับว่าหากฝรั่งเศสส่งทหารเข้าไปร่วมรบนั่นหมายความว่าจะลากดึงเอานาโต้เนี่ยเข้าไปร่วมทำสงครามเผชิญหน้ากับรัสเซียโดยตรงและถึงเวลานั้นโอกาสที่จะเป็นสงครามใหญ่เป็นสงครามโลกก็มีมากเหลือเกินนี่เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในสัปดาห์นี้หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารที่เป็นสถานการณ์โลกเป็นสถานการณ์ความขัดแย้งนะครับเราจะเจอกันทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปกับรายการผ่าประเด็นโลกสุดสัปดาห์วันนี้เวลาหมดลงแล้วผมพร้อมทีมงานลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ